สวัสดีครับพบกับปิงการกึ่งครับ วันนี้เราเดินทาง ไปส่งรถกันนะครับส่งรถ อยุธยาแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับ
มา
อ๋อ แต่ว่า
เห็นไฟเลย
ตอนนี้สิ เอารถไป ไปไอ้ขับรถลงให้ จากรถเสียแม่นก่อนครับ เพิ่นว่ามาแล้วก็มาขับรถให้ลงให้แน่ว่าซั่น เมื่อวานนี้ไปเอา
เอาตุ๊ดแก้ว
ไปเอาอยู่บ้านผมนะครับเพิ่นไปเอาเอง ผมก็ขับขึ้นให้นะครับขับขึ้นหลังกระบะให้นะครับ
ขอแล้ว
บัดนี้
น
สิลงจากกระบะเพิ่นว่าได้มาแล้วก็มาขับลงให้แน่ว่าซั่น
ี่ อ่า ไอ้แม่ก็
ก็เลยสิได้ไปขับลงให้เพิ่นครับ
เห็นแล้ว
ตอนนี้เฮาอยู่ ใกล้สิฮอดไอ้ อิหยังกันล่ะ เขื่อน เขื่อนหยังวะ
เขื่อนลำตะคอง
เออเขื่อนลำตะคองใกล้สิฮอดเขื่อนลำตะคองแล้วครับ เดี๋ยวสิไปสระบุรีเสาไห้ก่อนนะครับอำเภอเสาไห้ก่อน ไปขับรถลงให้เพิ่นก่อนครับ เพิ่นว่ามาขับรถลงให้แน่ว่าซั่น โอเคครับเดี๋ยว ไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันครับ เดินทางครับลำตะคองครับตอนนี้
มันจูนไม่ใช่ มันจูนด้วย ให้พาด้วย
ไปทางบ้านครับ ไปส่งรถอันนั้นไปสุพรรณครับ ของผมไป อยุธยา ผ่านลำตะคองไปแล้ว
ไปแล้ว
เดินทางไปนำกันครับพี่น้อง
ครับ
ส่งทั่วประเทศ
แค่ค่ะ
ขอแค่มีค่าน้ำมันครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้เจอกันอีก
อ้าวมันไม่ได้ไปเลย
ไปสิ มัน อุ๊ย <chuckles> อย่าไปใกล้